สวัสดีครับ พบกับผมช่างบิ๊กครับ ช่อง epoclub จะติด Waether Guard
อ๋อ
จะติด Waether Guard
อ๋อผมว่าติดฟิล์ม
ใช่ไหม อ่า คันนี้เดิมอ่ะเคยติดอยู่แล้ว แถมมาจากศูนย์ เจ้าของเดิมแกะออกแล้วก็ทำความสะอาด คราบกาวเรียบร้อยแล้ว มีแผลด้วยครับ ไม่เป็นไร เจ้าของแกะเองไม่ซีเรียส
อ่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ครับ มีมีร่องรอยด้วย เดิมน่าจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นนะแบบแบบติดเทปสองหน้าอย่างเดียวไม่มีหมุด อ่า อันใหม่ อันนี้อันใหม่ ไม่ใช่อันใหม่หรอกมือสองครับ อันนี้ Honda Accessory เหมือนกันของญี่ปุ่น มีหมุด มีหมุด มีกิ๊บ เจ้าของไปลอกเทปสองหน้าที่ติดตรงนี้ออกแล้ว ใช้เวลาวันหนึ่ง
อ่าเราสบายแล้ว
แถม สองวัน
ยี่สิบนาที
<laughs> ยี่สิบนาที
อันนี้ไม่น่าอันนี้ไม่ยาก
อันนี้ไม่ยาก
ที่ที่บนรถแต่ยากกว่า
อ๋อ
เราสบายแล้ว
แถมแถมมือพองไปด้วย นิ้วโป้งพองไปหน่อยนึง
อืม
อันนี้ติดเทปสองหน้าใหม่ไปแล้ว เทปสองหน้าก็แบบเนี้ย สาม เอ็ม กว้างเส้นหนึ่ง ติดไป ติดจุดเดิมมันนั่นแหละครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูวิธีติดตั้งกัน เพื่อนๆที่ซื้อมือสองมา ไม่รู้จะติดตั้งยังไงก็ลองดูตามตามนี้ครับ เริ่มข้างนี้ก่อนแล้วกันนะ ติด Waether Guard หรือว่ากันสาด หรือมีคำเรียกอื่นไหม กาบกันสาด Honda Jazz จี อี ขอกุญแจหน่อยครับ
อยู่ข้างประตู
อยู่บนรถ คันนี้เป็น จี อี เอ้ย ใช่ จี พี จี พี ไม่ใช่ จี อี คันนี้คือไฮบริดบ้านเราครับ
อันนี้ไฮบริดแท้เหรอ
ไฮบริดแท้บ้านเรา แต่งไปเยอะเหมือนกัน ทำ Cruise Control ด้วยนะ คันนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม ที่เอ่ออันเนี้ย บ้านเรายังไม่มีใครทำได้ Cruise Control แต่ว่าคันนี้ทำได้ <laughs> ให้ต่างชาติทำให้ ครับ โอเค
อ้าวแล้วพี่ทำไม่ได้เหรอ
ผมทำไม่เป็นครับ
มีโปรแกรมด้วยพี่
นี่ศึกษาดิ
ไม่มีเวลาศึกษา โอเค ถ้าจะติด กาบกันสาดหรือ Waether_Guard เอากระจกลง ลงให้หมดเลย ครับ แล้วก็ แกะคิ้วร่องกระจก ยางร่องกระจกแกะลงมา แกะลงมาประมาณนี้ครับ โอเค บอกเพื่อนๆก่อนนะ ฮุกกับกิฟเนี่ยไม่ต้องแกะออก ไม่ต้องแกะออกเลยนะ เพราะว่าตอนใส่มันจะยาก ยากมาก เบิก เบิกใหม่มาก็ให้ประกอบเลยครับ ไม่ต้องแกะออก เดี๋ยวเราประกอบใส่รถ มันจะเข้าที่ของมันเอง แต่ถ้าเรามาใส่ทีหลังอ่ะ มันจะเลื่อนหาตำแหน่งยากครับ ใส่ยาก จากนั้นก็ทำอย่างนี้นะครับ มันมีแค่นี้นะ ปื๊ด แกะอันนี้ออกก่อนเลย เมื่อกี้ตอนเริ่มคลิปก็จะเห็นผมเช็ดทำความสะอาดแล้วนะ เช็ดทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่น แล้วก็ไม่ให้มีคราบมัน มันจะได้ติดได้ครับ แกะอันนี้ออกเลย แล้วก็แกะอันนี้เพเยอเพเยอเอาไว้ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ ครับ แล้วก็ใส่เลย ข้างหน้า ข้างหน้าตัวนี้ เข้าไปในซอกนี้นะครับ ซอกนี้ แล้วก็ส่วน ส่วนที่เหลือก็คือ เข้าตรงนี้กับตรงนี้ ข้างหลัง ก็เข้าซอกนี้เหมือนกันครับ เข้าซอกระหว่างยาง ข้างนอกกับข้างในเนี้ยนะครับ อ่ะ ให้เพื่อนเห็นชัดซอกนี้ ซอกนี้เพื่อนจะได้เห็นชัดๆ โอเค สวมเข้าไป สวมข้างหน้าเสร็จแล้วก็ตัวนี้ จึ๊ก ตัวต่อมา อืม แล้วก็สุดท้ายตัวนี้นะครับ ยัดเข้าไป ยากนิดนึง กิฟมันเยอะ โอเค
จับไหม
ไม่เข้า ไม่เป็นไรครับ ถอดทั้งหมดออกก่อน แล้วก็สวมตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ โอเค เข้าแล้ว อ่ะเดี๋ยวช่างภาพมาข้างหลังฮะ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้นิดนึง เนี่ย อ่า ครับ เกี่ยว เกี่ยวที่ร่องพลาสติกแบบนั้น เนี่ย ที่ ที่นิ้วชี้เนี่ยนะครับ ครับ โอเค ต่อมาก็ใส่ ใส่ตัวที่สอง ถัดมาก่อนก็ได้ ใส่ตัวที่สาม และตัวสุดท้ายก็ คราวนี้ก็จะไม่ยากแล้วครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ดัน ดันขึ้นให้ชิดบน ครับ ได้หมดแล้ว กดเลย กดไม่ติดฮะ ไม่ติด บางไป แป๊บแบว เทปสองหน้าบางไป ต้องติดเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวติดเพิ่มก่อน อีกชั้นหนึ่ง เทปสองหน้าต้องสองชั้น เพราะว่ามันบางไปมันมีสันความหนา มันมีสัน ทำให้กดแล้วมันไม่ติด โอเค ลอกเลย แล้วติดเพิ่มอีกชั้นหนึ่งผมก็ลืมไปรุ่น รุ่นนี้ต้องติด ถ้าติดใหม่ต้องติดสองชั้น
ไม่งั้นต้องไป
ที่หนากว่านี้
หาเทปที่มันรุ่นหนาเพิ่มขึ้นมา
มันจะเป็นฟองน้ำหรือเปล่า
เออ ไม่เชิง
มีนุ่มๆด้วย
ติดเสร็จแล้วสองชั้น เดี๋ยวไปลองกันเลย แกะนี้ก่อนเลย ปึ๊บ เผยออันนี้ไว้ด้วย บาย ก็เหมือนเดิมนะ คง คงไม่ถ่ายให้เพื่อนดู ใส่ฝั่งนี้ก่อน เข้าไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วก็ โอเค กดไว้เลยก็ได้ ติดแล้ว กดข้างหลังแล้ว ทีนี้มาใส่กิฟข้างหน้า เออ เรียบร้อย ดันขึ้นให้สุด แล้วก็ลอก ลอกเทปเลยครับ ฟืด กด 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 โอเค ติดแล้ว จากนั้นก็กดให้แน่นไปเลยครับเพื่อนๆ อือฮึ เสร็จแล้วก็เอายางรอบกระจก ยัดเข้าที่ ปลายนี้อาจจะยากนิดนึง ครับ สำหรับมือใหม่นะ โอเค เข้าที่หมดแล้ว ก็เอากระจกขึ้น ให้กระจกมันดันยางร่องกระจก ให้แนบ ก็ สังเกตด้วยครับว่ายางร่องกระจกเข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วเวลา เอากระจกขึ้น กระจกไม่หนีบไม่หนีบยางร่องกระจก ไม่ทำให้ยางร่องกระจก เสียรูปก็เป็นอันเสร็จ สำหรับบานนั้น
เปิด
เปิดแล้ว
ปิด ปิดดิ
เออ ไม่มีเสียรูปครับ ไม่ปิ้น ก็ เป็นที่เรียบร้อย โอเค ก็ ติดอันต่อไปได้เลยอย่าลืมว่าต้องติดเทปสองหน้าสองชั้น ติดเทปสองหน้าสองชั้นก่อน เดี๋ยวลองไปทาบก่อนแล้วค่อยแกะ เอาให้มั่นใจก่อน ครับก็เหมือนกันเอายางลง เอายางร่องกระจก ลง ปึ๊บ โอเค เราต้องมีสอดเข้าไปในนี้ด้วยนะฮะสอดเข้าไปในนี้แล้วก็ สอดเข้าไปใต้นี้ด้วย ครับ โอเค ลองทาบดูก่อน อ่า โอเค เดี๋ยวใส่ใส่จากข้างหน้าก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าอันเนี้ย จะใส่ยากต้อง เข้าไป ใต้กาบสีดำเนี้ย แต่ว่าไม่ได้คาบเหล็กนะครับ แกะเลย อันนี้ก็เหมือนเดิม เผยออกมานิดนึง แล้วก็พับไว้ เข้าไปอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปใส่จากข้างใน เดี๋ยวลองจากข้างนอกดูก่อน อ้าว สำเร็จ อ่ะ ลองถ่ายดูจากข้างในเนี่ย ครับ อ่า อยู่ระหว่างเหล็กกับ กาบสีดำ แล้วก็สวมอันนี้ ปึ๊บ ดันขึ้น โอเค กดนี้ไว้เลยก็ กดนี้ กดไปก่อนเลยก็ได้ตรงนี้ สวมอันนี้แล้ว แล้วก็สวมหมุดถัดมา ครับ อ่า อันนี้ สวมดันไว้ให้ชิดบนเลย ส่วนอันเนี้ย เมื่อกี้เรา เราง้างออกไว้ ต่อไป ก็คือกด ให้มัน เข้าไปล็อกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่อยู่ตรงเหล็กนี้นะ ต้องอยู่ข้างในนี้ อ่า ง้างนิดนึง เดี๋ยวหมุนกลับไปก่อนก็ได้ หมุน หมุนขึ้นมา อ่า ง้าง ง้างพลาสติกสีดำแล้วก็กดอันนี้ลงมา ปึ๊บ เนี่ย เข้าแล้ว โอเค ครับ ต่อจากนั้นก็ ลอกเทปกาวเลย กด ใส่ยางร่องกระจกเข้าที่เดิม คันนี้ใส่ยางร่องกระจกง่ายฮะ บางคันอาจจะยากกว่านี้ โอเค ใส่เสร็จแล้ว ก็ตรวจดูด้วยครับว่ามันมียางร่องกระจกมันปลิ้นหรือเปล่า มันไม่ไม่ไม่อยู่ถูกที่ถูกทางมันหรือเปล่า ครับ ตรวจดูให้เรียบร้อย ตรงมุมปลายแหลม แล้วก็จากนั้นก็เปิดกุญแจกดกระจกขึ้น ก็ตรวจดูอีกทีว่ากระจกมันหนีบยางร่องกระจกให้ผิดรูปเสียรูปหรือเปล่าครับ ถ้ามันผิดรูปเสียรูปมันปลิ้นหน่อยหนึ่งก็แก้แก้ไขให้มันเรียบร้อย ก่อนที่ยางร่องกระจกมันจะแข็งแล้วแก้ไม่ได้ แต่อันนี้คือเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ลองกดขึ้นกดลงสองสามครั้ง เพื่อให้มันดัน ดันให้มันเข้าที่ไปด้วยนะครับโอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ทุบ ทุบให้กาวสองหน้ามันติดให้แน่น โอเค แล้วก็เช็ดทำความสะอาด แค่นั้นเอง ส่วนอีกด้านหนึ่ง ด้านซ้ายฝั่งซ้าย ก็ทำเหมือนกันเนี่ยครับ ครับ ก็ไม่น่าจะยากสำหรับเพื่อนๆ ก็ลองไปติดตั้งกันดูก็ฝากช่อง epoclub ด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการติดตั้งการถอดการประกอบการเดินสายไฟหรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำครับ ก็รบกวนฝากกด Subscribe
ทางนี้สิทางนี้ทางนี้
ข้างนี้เหรอ
ทางนี้ดิ
โอเค กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง epoclub ของผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ